โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CookieRun:Tower of Adventure นะครับนะฮะ วันนี้มีการอัปเดตใหญ่ต้อนรับปีใหม่นะครับผมนะ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เป็นหวัดรับปีใหม่เหมือนกันครับผมนะฮะ โอเค เราก็จะมาสุ่มนะครับวันนี้นะ ส่วนเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวอัปเดตให้หลังสุ่มนะครับผมนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเรามารับของขวัญกันก่อนเลยนะครับ นี่ แล้วก็โอ้โหแจกแบบเหมือนโกรธใครมานะครับผมนะ เดี๋ยวเรามารับเผื่อได้ของดี <laughs> โอเค เอ้ยไม่ออกดอกบัวทองเลยเนี่ย ดวงแย่อยู่เราอะ โอ้โหดู โอ้แจกแบบ 300% นะครับผมนะ แจกแบบแจกอะนะ แจกเหมือนโกรธใครมาจริงๆอะนะฮะ ก็ดีครับผมนะ ถือว่าดี โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับ ตรงนี้มีสุ่มฟรีแล้วนะครับ ปกติหลายๆเกมมันจะมีให้สุ่มฟรีใช่ไหม เกมนี้เพิ่งมานะครับ ห้องกิจกรรมสุ่มฟรี โอเค สุ่มฟรีไปก่อนเลย ไปฮะ โอ้โห เรียบร้อย โอเค ตรงนี้ก็มีสุ่มฟรีอีก เรากดสุ่มฟรีไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาตามหาคุกกี้ใหม่นะครับ ลืมบอกไปเลยนะครับ นี่เป็นคุกกี้รสไอซ์มินต์นะครับผมนะ เท่มากนะ ธาตุน้ำที่รอคอยมานานแสนนานนะครับ หลังจากครีมโซดาธาตุน้ำก็หายไปเลยนะครับผมนะ เพิ่งกลับมานะครับ โอเค เราจะเริ่มกันจาก ตั๋วธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เรามี 300 ใบนะ ถือว่าดองมาแบบเยอะจัดเหมือนกันนะครับ โอเค ไปครับผม let's go 300 ใบ เดี๋ยวขอดูก่อนมันเข้ามาในนี้หรือยัง เดี๋ยวสุ่มว่าวอีก ไอมิน ไอมิน มาหรือยังเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม โอเค ไอมินเข้ามาแล้วในตู้ธรรมดา เราตั๋วธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจากตั๋วธรรมดาก่อน มาหรือยัง เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว พอหมดครับผมนะ โอเค เต็มไปแล้ว ไปครับ หวังว่าจะมาสักตัวนะ หวังไม่เยอะหรอกในตั๋วธรรมดา ได้สักตัวก็ยังดี ไม่คุ้นเลย โอ้ ไม่ค่อยมา Dark Choco โอเค ไม่เป็นไรฮะ ยังไม่เต็ม Dark Choco เรา ผมหวังนะ หวังไอมินจะมาสักหนึ่งตัวก็ยังดี ในตั๋วธรรมดา ในตั๋วธรรมดาไม่คาดหวังมากหรอกครับผมนะ มาสักหนึ่งตัวพอมีกำลังใจ เผ็ดร้อนทุกวัน ไม่ใช่ครับผม ไปครับไป โอเค เอายาก เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย มาแล้ว <laughs> เพิ่งมาเศษนะฮะ เศษเพิ่งมา แต่ตัวยังไม่มาเลยฮะ โอ้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนี่ย หมดไปแล้ว100ใบยังไม่มานะ ระวังโอ้ไฟช็อตไม่ใช่แล้ว ถ้าไฟช็อตนี่ไม่ใช่แล้วฮะ โอเค ได้เต็มแล้วฮะ เลมอน เลมอนคุง หมดไปแล้ว100กว่าใบตอนนี้ ยังไม่เห็นวี่แววของตัวใหม่เราเลย ไม่มีทางขัดขวางฉันได้หรอก ใครว่า ลืมแล้ว โอเค โคลัมบีหรือบีบีของเรานั่นเองนะครับผมตัวยอดฮิต ที่ยังใช้กันอยู่ ถ้ามีอะไร ไม่คุ้นเลย <laughs> โอเค ผีน้อยแอคแท็ก ก็ยังไม่เต็มนะ ตัวซับผมข้ามไง ผมไม่ค่อยได้สุ่มตัวซับเท่าไหร่ เรามันต้อง damage คมๆอย่างเดียว เฮ้ย นี่จะหมด200ใบแล้วเนี่ย ยังไม่มาเลย ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ผมบอกเลย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน โอ้โห 200ใบแล้ว ไอมินยังไม่โผล่สักตัวเลยในตั๋วธรรมดา โอ้โห ตั๋วธรรมดานี่ยากเอาเรื่องอยู่สำหรับไอมิน โอ้ไม่โผล่เลยฮะ มาหรือเปล่า เฮ้ย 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 จาลิว มาแล้ว มันเป็นคำพูดใหม่ๆ มันต้องเป็นตัวใหม่นะ ไอมิน โอ้โห โคตรเท่ ขนาดไม่เป็น skin ยังเท่ขนาดนี้พระเจ้า ไม่น่าเชื่อ โอเค ไอมินของเรา โอเค 300ใบได้ตัวหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับผมนะ เพราะมันเป็นตั๋วธรรมดาด้วยนะฮะ โอ้โห นึกว่าจะจัดตัวที่2ให้ซะหน่อย โอเค เต็ม5ดาวไปแล้วตัวนี้ ข้ามไป โอเค ไป เรามาเข้าตั๋วเลทมันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เรามี1ตัวแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะได้5ดาวกันนะครับผมนะ ไป let's go เริ่มได้เลย โอเค เศษยังไม่มาเลย <laughs> เฮ้ย นี่มาตู้เลทแล้วนะพ่อหนุ่ม อย่าลืมสิ ไม่ใช่ตู้ธรรมดาแล้ว และแล้วมาแล้วครับผมตัวที่2 สวยงามตามท้องเรื่องครับ ไอมินตัวที่2มาแล้ว ไปฮะ ต่อเนื่องไปลูก ต่อเนื่องหน่อย ต่อเนื่องหน่อย อย่าให้ขาดตอน เดี๋ยวมันจะใจหายไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวมันจะใจหายคนซุ่มอ่ะนะ อย่าขาดตอนนานสิ เศษก็ไม่ค่อยมาด้วยเนี่ย เฮ้ย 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 อย่าขาดตอนนานขนาดนั้น มันใจหายนะลูกนะ โอ้เศษมา2 จะเอาการันตีอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะเนี่ย โอ้ยตัวที่3จะเอาการันตีเลยเลยลูกเอ้ย ใช่แล้วแหละ การันตีแล้วแหละเนี่ยเหลืออีก13ครั้งเนี่ย โอ้ไม่ใช่ พอมุดน้อยแอคแท็กของเรา โอเค การันตีเฉยฮะบอกเลย การันตีเฉยโอ้โหตัวที่3การันตีฮะ ไปฮะมา การันตีก็ได้อยู่ตัวที่3มาแล้วครับผมนะ ผมลืมนะมันใช้กี่ตัว10ตัวหรือเปล่าหรือ7-8ตัวไม่แน่ใจโอเค แล้วตัวที่4สวยงามครับเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย มันต้องอย่างนั้นสิลูกเอ้ย ตัวที่4ตัวที่4มาแล้วเรียบร้อยไปต่อครับผม โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่เหลือให้สุ่ม artifact หน่อยก็ดีนะ พระของเรานะฮะ ตัวที่4ตัวที่4โอเค ต้องรอตัวที่5แล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยอย่าไปหาถึงการันตีดิลูก <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแล้ว สวยครับผมตัวที่5มา เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นสิ ตัวที่5มาเป็นที่เรียบร้อย มันได้หรือยังวะผมไม่แน่ใจนะ ตัวที่5แล้วตัวที่6ครับผมนะสวยงามครับ เฮ้ยมันต้องอย่างนั้น อย่าให้เสียชาติเกิด โอเค เพราะมันมีรับตรงไอ้นี่ด้วยอีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันได้เต็ม5ดาวแล้วหรือยังนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองอัพดู โอเค ฟึบเรียบร้อย สายสแลชใช่ไหม โอเคครับผม เพิ่มไป3ดาว โอเค3ดาวแล้วก็ต้อง4ดาวต่อครับผม4ดาวฮะ สวยงาม และสุดท้ายไปจบที่5ดาวครับผม ชูเวฟชูเวฟ โอเคขาด30เดี๋ยวนะรับจากตรงนี้อีก20ก็แสดงว่าเราขาดแค่7นะครับผมนะอีกตัวหนึ่งหรือเป็นเศษ7อันก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวหนึ่งมันก็จะจบเร็วกว่าโอเค หวังว่าจะไม่ยืดเยื้อจนถึงการันตีไป โอ้โหอุตส่าห์ดีใจหาขั้วไม่ใช่ฮะ อุตส่าห์ดีใจไอ้บ้าเอ้ยแล้วไม่ใช่อีกเฮ้ย มาอะไรเนี่ยไม่ใช่เลทเองนะไอ้หนู เบิ้ลเลย มันจะเกินไปเปล่า ไม่ใช่เลทตัวเองด้วยเบิ้ลด้วยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เขาเบิ้ลมาไงวะเนี่ย ย ก็เหลือไว้ให้เราสุ่ม artifact น้อย <laughs> เฮ้ยลูกเอ้ยเหลือให้สุ่ม artifact หน่อยฮะ ยังไม่ออกอีก โอเค ตั๋วทองเรียบร้อย ฮู้เรียบร้อยฮะ5ดาว 5ดาวเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอเค ไปฮะ เดี๋ยวอัพ5ดาว เดี๋ยวนะ ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย โอเค อัพเป็น5ดาวครับผม เรียบร้อย5ดาว ต่อไปก็คือ เอ้ย สายสมาร์ทใช่ไหม โอเค ต่อไปก็คือ Artifact นะครับผมนะฮะ ไปต่อที่ Artifact กันต่อเลยฮะ Artifact เรามี ตั๋วธรรมดาอยู่ 200 เดี๋ยวเราเริ่มจากตั๋วธรรมดาก่อนเช่นเคยนะครับผมนะฮะ โอเค ตั๋วธรรมดา หวังว่าจะได้สักอันนะครับผมนะฮะ จากตั๋วธรรมดา Artifact ของเรา บอกเลยว่าคุกกี้ว่าออกยากแล้ว Artifact นี้โคตรยากนะ ถ้าคุณคิดว่าคุกกี้ออกยากแล้วเจอ Artifact เอ้า เฮ้ย มาเฉย เฮ้ย มาเฉยป่ะ มาเฉย มาเฉย มาแล้วหนึ่ง เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ Artifact นี้ยิ่งโคตรยากกว่า ผมบอกให้ เมื่อกี้อาจจะฟุกฮะ อีกสักใบ โอ้ไม่ฟุกให้ต่อเนื่องเลย ทำให้เราดีใจหน่อยก็ไม่ได้นะฮะ Artifact จะได้5ดาวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะ ฟึบ โอ้โห กล้วย ไอ้กล้วยหอม มาขยันมาซะเลยกล้วยหอม เอาตัวใหม่สิ ตัวใหม่สิ โอ้โห ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่ด้วย เล็งเป้าความร้อน ตัวใหม่สิ โอเค หมดไป100ใบ หมดไป100ใบได้มา1ได้ Artifact มา1ใบก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผม แต่ถ้าได้2ใบจะยอดเยี่ยมกว่า 200ใบ 2ใบไป ถือว่าขอกันนะ ราคานี้ไม่บอกผ่านเลยเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย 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 ไม่ใช่อีก โอ้ยบ้าเอ้ย อุตส่าห์ลุ้นก็ยังไม่ใช่ มา2ก็ยังไม่ใช่ฮะ มา จังหวะนี้แล้วแหละ จังหวะนี้ ไม่ใช่ฮะ คุณลุง จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ ไม่ใช่อีก โอ้ ขยันมานะ แต่ไม่ใช่ฮะ ของไอ้มีนเพิ่งมาอันเดียวเอง โอเค โอเค ไปต่อฮะ ตอนนี้ฮะ จะหมด200ใบแล้วฮะ ได้ไอมีนมาใบหนึ่ง ใบ2เหอะ โอ้โห ไม่มา ไอ้บ้าเอ้ย แล้วใบที่200จบสวยๆ ไม่สวยแล้ว แบบนี้ โอเค ได้มาใบหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ เพราะมันไม่ใช่ rate เป็นตั๋วธรรมดา โอเค เรามาสุ่มที่ rate ของเขาแล้วกันนะครับผมนะฮะ ของไอมินนะฮะ หวังว่าจะได้สัก2ใบแล้วกันนะ ให้เป็นสัก3ดาวก็ได้ 5ดาวคงไม่ไหวนะฮะ โอเค ยังไม่มาเลยฮะ การันตีแน่นอนทรงนี้นะ ผมบอกเลย <laughs> การันตีแน่นอนฮะ ถ้าทรงนี้ โอ้โห คุณคิดว่าคุกกี้สุ่มยากแล้ว artifact ยากกว่า พระเจ้า โอเค โอ้โห โอเค ไม่เบิ้ลให้ซะหน่อยเลย ไปออกหวนคืนความทรงจำอะไรไม่รู้ ขยันออกด้วยโคลัมบีแล้วอ่ะ ไปต่อครับผม อีกสักใบหนึ่งไป ถือว่าขอกัน ราคานี้ไม่บอกผ่านเลยนะลูก อีกใบหนึ่งลูกเอ้ย เธอนะ yes เรียบร้อย 3 ดาว สวยงามครับผม ถ้าได้4ดาวเนี่ยมันก็จะดีเหมือนกันนะ <laughs> นี่แหละเรียกว่าได้คืบเจ้าสองได้หอกเจ้าธนูครับผม แต่มันก็จะดีจริงๆนะ ถ้าได้อีกสักใบหนึ่งอ่ะ ทำไปเล่นไป เนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันต้องอย่างนั้นสิ 4ดาวก็ได้วะ ถึงไม่ได้5ดาวแต่ผมก็ได้4ดาว เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้ว ถึงผมไม่ได้5ดาว ผมก็ได้4ดาว artifact ผมอะ มันก็สวยอยู่นะ มันก็สวยอยู่ในว่า เลื่อนหาไม่เจอด้วย มาครับผม artifact สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนี่ย โอเค ได้4ดาว ชวบ โอเค artifact เรา4ดาว และแน่นอนอาวุธทองก็ต้องไปหลอมเอานะครับ แต่เรามีตรงนี้ด้วย เราก็ต้องสุ่มนะครับ เราจัดสุดอยู่แล้ว เปิดตรงนี้ก่อนเลยฮะ 200 กว่าอัน ฟาบ พระเจ้า 200 กว่าอัน ไม่มีแดงสักอัน มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะจังหวะนี้ 30 อัน ของทองสักอันไป เอ้ย กระเป๋าเต็มไอ้ห่า กระเป๋า artifact เต็มเหรอ เอ้ย กระเป๋าอุปกรณ์เต็ม โอ้ย่อยเลยอย่างนี้ ย่อย ย่อย เลือกทั้งหมดเลย เดี๋ยวนะ เผื่อมันเลือกของแปลกๆผมมา ไม่หรอกมั้งเนาะ เพราะพวกนั้นมันน่าจะล็อกอยู่ โอเค โอเคครับผม ไป แฟบ โอเค เรียบร้อย ไปต่อ ไปต่อ เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย โอเค นี่ก็เปิดทิ้งไป เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าไปอยู่จดหมายนะ ที่ผมเปิดไปเมื่อกี้อะ ชัดเจนนะ ไม่มีของทองสักอันเลยดูทรงอะ โอ้ชัดเจนฮะ ของแดงไม่มายังพอทนนะฮะบอกเลยเอ้ยของทองไม่มายังพอทนของแดงไม่มานี่พอเลยฮะบอกเลย โอ้เอาเรื่องกันจัดโอเค ไม่เป็นไรมาต่อครับผม มา <laughs> มันต้องมาแล้วแหละ7 อันขอของทองสัก2 อันไม่ขอเยอะเลย2 อันพอของทองต้องเป็นของตัวใหม่ยิ่งจะดีไป เอ้ยไม่มีของตัวใหม่โอ้โหของทองออก5 อันแต่ไม่มีของตัวใหม่สักอันพระเจ้า <laughs> จะร้องไห้ โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรเลือกเอาก็ได้วะ โอ้ เศร้าใจจัดๆจริงๆฮะ ออกมา5 อันมีของใหม่แค่ไม่มีของใหม่สักอันนะ โอเคผลิตเอาก็ได้วะเฮ้ย ชีวิตนี้ต้องผลิตอย่างเดียวฮะโอเค ไปผลิตเอา <laughs> ตามสไตล์ครับผม โอเค ได้2 ดาวแล้วฮะ ตอนนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องของเราเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเรายังไม่รู้นะว่าจะใส่เซตอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับตอนรีวิวนะฮะ เพราะยังไม่แน่ใจว่าเขาจะ ใส่เซตอะไรดีนะครับ ชเวฟ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ หมดไป 60,000 แต่ถ้ารวมๆแล้วทั้งถั่วธรรมดาด้วยก็โอ้โหหนักหนักอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ artifact ก็ได้มาถึง4 ดาวนะครับถึงจะไม่ได้5 ดาวก็ตามทีนะฮะกับตัวใหม่ คุกกี้รสไอมินของเรานะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเลยเป็นคุกกี้รสไอมินเลย มันเท่ขนาดนี้นี่เป็นไงแล้ว ส่วนกิจกรรมนะครับ คลิปยาวมากแล้วเอาไว้อัปเดตครั้งหน้าได้ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอัปเดตครั้งหน้าให้ นะครับผมนะเพราะคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันทุกคนนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย